สวัสดีครับทุกคนวันนี้เนี่ยมีกล่องปริศนากล่องหนึ่งมาฝากไว้ที่หน้าสตูดิโอ hiend ของเรา ในกล่องของนั้นเนี่ยมีชิวาว่าน้อยอายุแค่ประมาณ 2-4 เดือนเท่านั้นเอง ซึ่งคนปริศนานั้นเนี่ยมาฝากไว้กับพี่แดงที่ขายของชำอยู่ด้านหน้าสตูดิโอเรา เขาบอกว่าผมเนี่ยได้สั่งซื้อน้องหมากับเขา ซึ่งผมงงมากสถานการณ์ตอนนี้ว่าผมไปสั่งซื้อน้องหมาตอนไหน
มันมีผู้หญิงเขาบอกว่าอูสั่งซื้อลูกหมา
ครับ ครับ
แล้วเขาเอามาให้ฝากไว้ที่นี่ให้อู
เขาบอกว่าอูซื้อเหรอพี่แดง
เขาบอกอูสั่งซื้อเขา
อูไม่ได้ซื้อเลยล่ะ
เอา
คืออูหมาอูเยอะมากเลยนะ
แล้วทำไงทีเนี้ย
ไม่เขาพูดว่าอะไรบ้างครับพี่แดง
เขาบอกว่าอูสั่งซื้อ
สั่งซื้อ
ลูกหมาแล้วเขามาฝาก
ผู้หญิงผู้ชายพี่แดง
ผู้หญิงใส่แมสใส่หมวกเลยไม่รู้ว่าเป็นใคร
คือเขาเอามาส่งปั๊บแล้วเขาก็บอกว่า
ใช่ใช่ใช่มาวางไว้นี่แหละวางตรงนี้
อู สั่งซื้อหมา
วางไว้ตรงนี้แหละ
หมาที่สตูเยอะมาก
เอาเยอะแล้วจะทำไงอ่ะทีเนี้ยเอาไปไว้ตรงไหนไปเนี่ย
พี่ เข้ามาให้ตอนไหนพี่แดง
เอามาเมื่อวานนี่แหละแต่ว่าพอดีเห็นอูยุ่งอยู่ว่าทำอะไรข้างในก็เลยยังไม่เอาไปให้
โห
ก็มันก็ร้องอยู่อย่างนี้แหละเนี่ยจะเอาคืนยังไงหรือจะเอาไปเลี้ยง
พี่เมย์อุ้มไปไหม เขาจะมาเอาคืนอยู่เหรออูไม่ได้สั่งเลยพี่แดง
คงไม่หรอกไม่แหละเขาคงเอาว่าอูสั่งแม่อูต้องรับผิดชอบ
ไม่ประเด็นคือผมไม่ได้สั่งหมามาเว้ย
ไม่รู้แล้ว สั่งก็ต้องรับผิดชอบเพราะเราเลี้ยงหมาอยู่แล้ว
ไม่ใช่พี่แดงคิดอย่างนั้นไม่ได้
ไม่รู้แล้ว
ไม่ ถ้าเกิดเราคิดว่าแบบเราเลี้ยงหมาอยู่แล้วแล้วเราต้องรับผิดชอบหมาทุกตัวมันไม่ได้
ก็รู้อยู่แต่ทีนี้เขาว่าอูสั่งอ่ะ
เขา บอกอูสั่งเลยเหรอ
อูสั่ง
เอามาฝากไว้แบบพี่อูสั่งซื้อ
พี่อูสั่งซื้อเหมือนสั่งของมาไว้อ่ะ
แล้วก็เอามาฝากพี่แดงไว้ให้อู
ตอนแรกมันไม่ร้องอ่ะตอนนี้มันร้องแล้วอ่ะ
อ๋อ ดูหน่อย
เปิด
อันนี้น้องเป็นน้องชิวาว่านะครับทุกคนนะน่ารักมาก
อุ้ยน่ารัก
ใช่น่ารักน่ารักน่ารัก เพราะยังน้อยอยู่เลย
ตัวยังเล็กอยู่เลย
ตัวเล็กๆเอง
เอาสร้างไปดิเลี้ยงเอง
ใครกล้าทิ้งหนูลูก
ผอมๆกูไปสั่งซื้อมึงตอนไหนนี่
ไป
ฮะ
เลี้ยง
อูต้องเลี้ยงแล้วแหละมันมาขนาดนี้แล้วอ่ะ
พี่ก๊อตเหรอ
ไม่ก็ไม่ได้สั่ง
พี่แดงอูไปด้านหลังนะครับอูยกไปเลยนะทางนั้นน่ะ
เอาไปเลยครับ
เอาไว้ตรงนี้ก่อนได้ไหม มาจากไหน
หนู มาจากไหนลูก
ป๊าป๊าไปซื้อหนูตอนไหน
แล้วประเด็นคือเขารู้จักที่อยู่อู่ได้ไง
นั่นดิได้ไหม
เออ
แสดงว่าคนที่ดูช่องเราอยู่นี่แหละเอามาฝากเราแล้วก็บอกว่าเราเนี่ยสั่งซื้อหมาคือมันน่าเกลียดนะผมพูดจริงๆผมไม่ชอบตรงที่น้องเขาน่ารักก็จริงแต่ว่าคุณจะแบบไปรับมาเลี้ยงไปซื้อแล้วอยู่ดีๆคุณจะมาทิ้งอ่ะแล้วแบบคุณไม่ติดต่อผมมาก่อนแล้วอยู่ดีๆคุณจะมาวางไว้แบบนี้เลยไม่ได้มีคนทิ้งหมาไว้ให้
เออ
ฮะหมา
มีคนเอาหมาบอกว่าพี่ซื้อ
อ้าว
เนี่ยไปซื้อตอนไหนประเด็นน่ะ
งงเลยอะ
แล้วพี่ไม่ได้ซื้อเหรอ
ไม่ได้ซื้อจะบ้าเหรอหมาอย่างเยอะเหนือสิ่งอื่นใดพี่เมย์โชว์กล้องไปดิหน้าพี่เมย์ขัดใจพ่อมากเลยลูก นะ
เมื่อกี้ได้ช็อตหนึ่ง
ทำไม
มันทำไปทำอะไรมาไปจัดฟันมา
ดัดฟันมาแล้วก็สักคิ้ว
อ่ะ สักคิ้วแล้วคนเด็กมันจะไม่เข้าใจคิ้วมันจะเป็นแบบนี้ตลอดชีวิตหรือเปล่า ฮะ
อันนี้มันเพิ่งสักมามันก็สีเข้มอยู่มันจะลอกแล้วมันก็เป็นสีอ่อนแล้วก็จะสวยเลย
อ๋อ
อ๋อมันจะออกอ่อนกว่านี้มันจะค่อยๆหลุดไป
ใช่ มันจะไม่ชิงจังเนี่ย
คือแม่งแบบวันก่อนอยู่ดีๆก็ไปถอนฟันกลับมาอูไปถอนฟันมาอ๋อ อูไปจัดฟันมาแล้วยิ้มไม่เป็นเลยยิ้มใส่โชว์กล้องสิ ยิ้ม
ตึงตึง
ไหนแล้ววันก่อนก็มองหน้าพี่เมย์เอ๊ะทำไมวันนี้มันเขียนคิ้วเข้มๆวะ
เอองง
อันนี้ก็ไปสักคิ้วมาก็ไม่บอกอีกวันหลังจะตัดหัวเลยไหม
กูบอกว่าพี่เมย์ไปเล่นงิ้วมา
ไม่เล่นงิ้วที่ไหนมาเนี่ย
ไม่ได้เล่นงิ้ว
เน่งเน่งโน่เน่งโน่เน่ง
อย่าจับคอ
เอาเรื่องหมากัน
ไม่ได้
แต่หนูเนี่ย
อันนู้นมันจากไหนเนี่ย
เอาเดี๋ยวขอพูดต่อหน่อย
<laughs>
ก็คือผมมองว่าคุณจะดูช่องของเราใช่ไหมครับแล้วคุณมองว่าเราเลี้ยงหมาเยอะแล้วอยู่ดีๆเอาหมามาให้เลี้ยงเพิ่มโดยที่ไม่บอกไม่ปรึกษาอะไรก่อนเลยมันไม่ได้เว้ยบอกก่อนนะเคสต่อไปผมไม่รับนะผมจะโอ้โหจะทิ้งหมาให้ตายก็ไม่ได้ <laughs> กูเด็กกูทอ มองไปมองมา
หน้าตาเหมือนน้องฟองนะลูก
เออ
หนูเป็นลูกน้องฟองหรือเปล่า
หรือว่าน้องฟองไปแอบมีชู้
นั่นน่ะสิ
เออ
แล้วน้องฟองก็มีลูกแล้วพ่อเขามาทิ้งไว้ให้แม่เขาเลี้ยง
ใช่แน่ๆ
โอ้หน้าหนูน่าสงสารยังเลยโอ้หน้าหนูโอ้
เออ ดูตามันนี่งุ้งงิ้งอ่ะ
แต่ทำตาเหมือนน้องฟองสิเดี๋ยวพี่เมย์ก็ต้องรับหนูเลี้ยงนะ
ใช่
เออ
เป็นชิวาว่า
เออมัน
ขนยาวด้วย
ขนนุ่มๆอ่ะ
ขนนุ่มอ่ะ
มันน่ารักจังเขาทิ้งได้ไงอ่ะ
มาดูหน้ามันไว้ดูหน้ามันไว้เดี๋ยวผมก็จะไปทิ้งแล้วเหมือนกัน
เฮ้ยไม่ได้
หน้ามันไว้
เลี้ยงน้องแล้ว
อ่ะพูดต่อยังไม่จบสักทีเลยวันนี้เนี่ย ตัวนี้เราจะไปแจ้งความแล้วเดี๋ยวเราจะหารอยนิ้วมือแล้วก็หาเจ้าของ
มันจะยากเกินไปไหมอ่ะ
ทำไมอ่ะ เอาหรือมึงจะรับเลี้ยงล่ะมึงจะรับเพิ่มไหมล่ะ คือเขาไม่บอกเหตุผลน่ะว่าทำไมถึงมาทิ้งไม่บอกเหตุผลว่าเลี้ยงน้อยบอกเลี้ยงไม่ไหวนะหรืออย่างน้อยแบบต้องย้ายไปต่างประเทศนะก็บอกดิจะได้รู้ว่าอ๋อ
อันนี้ทิ้งไว้เลย
อันนี้ทิ้งไว้เลยบอกผมซื้อรูปพรรณสันฐานชัดเจนเป็นผู้หญิงใส่แมสใส่หมวก หาตัวเจอแน่นอน
มันคงถอดไปแล้วแหละ
เอาเหรอมันถอดแล้วเหรอ
เออ
ถอดก็จำไม่ได้นี่หว่า
แม่ใส่หมวก
ประเด็นคือร้อนว่ะตอนนี้เอาเข้าไปก่อนวะ
ใช่ไปข้างในดีกว่า
ตอนนี้น้องฟองเป็นฮีสอยู่ข้างบนนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยอาฟงกับมาเฟียมันจะดมแล้วมันจะขึ้นเด้านะครับทุกคนนะมันอาจจะมีลูกนะครับก็เลยต้องแยกไว้ก่อนนะครับเอาตกใจเอาอยากเล่นกับเพื่อนอยากเล่นกับเพื่อนอันนี้มา
เออ
เฮ้ยใครไม่รู้
ใครมา เว้ยเข้ามาแล้วเนาะเข้ามาแล้วเนาะน้องมาแล้วเปียกหนีแล้ว
โอ้ย
มาเฟียกลัวเฉยเลย
แป๊ะใครมาเนี่ย
นี่ใครอ่ะลูก
อุ้ยดูเพื่อน
เขากระดิ่งหางให้หนูด้วยนะอ่ะหนูดมซิว่าใช่ลูกฟองไหม
<laughs>
ใช่เปล่า ใช่ไหม
เอ้ย
น่าจะใช่นะ
ไม่ใช่นะ
ไม่ฮะโดนหนีเลยอุ้ยทุกคนมันผอมนะดูนี่
ใช่
น้องได้กินข้าวไหมเนี่ยลูก
ตรงนี้เห็นไหมครับ อุ้ยผอมจริงผอมจริง ของจริงดูนี่ดูนี่คืออันนี้ไม่ใช่หนังเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นนูนๆขึ้นมาไหม
เออเออกระดูก
นี่โครงกระดูกใช่
ไม่รู้ว่าได้กินข้าวหรือเปล่า
แล้วมันมีแผลอะไรตรงท้องอ่ะ
ใช่เหรอ
เนี่ย
นี่เหรอ
ขาวๆตรงท้องคืออะไร
อ๋อ
อ้าวอ้าว
เออ
โอ้ดูด้วย
เฮ้ยดู
โอ
เออ
สุนัขเฝ้าบ้าน
ไม่รู้สถานการณ์ตัวเองเหรอว่าโดนทิ้งมาฮัลโหลอันนี้คือมาให้ด้วย
ใช่คุมมา
มีผ้าห่มมาด้วยแสดงว่าผ้าห่มนี้เนี่ยเขามีความใส่ใจในน้องหมาเพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่ใส่ใจน้องหมาเนี่ยเขาไม่ให้ผ้าห่มมาด้วยหรอกเขาน่าจะไปห่มเอง
มีบ้าน
เอาอันนี้พูดจริงๆ
อ้าวเขาอาจจะว่ากันแมลงกันอะไรอย่างเงี้ยให้น้องหรือเปล่า
เอาก็เป็นห่วงไงใช่ไหมล่ะถ้าเกิด
เออ
ใช่ใช่ใช่
เขาไม่เป็นห่วงน้องหรือว่าไม่กลัวน้องร้อนหรือว่าไม่กลัวน้องหนาวเขาจะให้ผ้าห่มมาทำไม
ใช่ผืนใหม่ด้วย
อืม
หอมในนี้มีอะไรบ้างมาดูซิกล่องนะครับผมที่ใส่น้องมาเป็นกล่องที่ระบายอากาศด้วยเห็นไหม
นี่เขาทำมาอย่างดีเลยนะเนี่ย
อืม
อันนี้สั่งในเน็ตได้พี่
เอาเหรอ
<laughs> จริงเหรอ
สั่ง
แล้วก็อันนี้เป็นบ้านที่แบบดีอันเนี้ยมัน
เฮ้ยพับได้เหรอ
มันพับอย่างนี้
เยอะเยอะเราก็มี
ใจเย็น
ปล่อยมันเดินเล่นก่อนก็ได้พี่เมย์ไปเดินเล่นลูกไปเดินเล่นไปเดินเล่นไป
ไปแล้ว ทักทายนะทักทายเขานะ
ดมดมไปดมไปดมไปดมน้องฟาง
เออไม่ใช่
ชอบหางยาว
บักลูกชายบักขี้ดื้อ
เนี่ย ไง
ทำไมหงุดหงิดเนี่ย
คุยด้วยคุยด้วย
อ๋อเหรอ
ใครกล้าทิ้งหนูเนี่ย
งงงงงมาดูของนะครับผม อันนี้คือที่บ้านนะฮะ
ก็ได้อะไรอ่ะ
เฮ้ยมีจดหมายด้วยเหรอ
ฮะ
จดหมายเหรอ
เฮ้ยจดหมายว่ะ
เขียนว่าอะไรอ่ะ
โอ้
ช่วง
อะไรวะ ภาษาเหมือน
โควิดหนูลำบากไม่มีเงินซื้อให้น้องซื้ออาหารให้น้องหนูคิดว่าพี่จะดูแลดีกว่าหนูพอด้วยนะคะไอ้เหี้ย
อืม
ชัดเจนเลย ตอนนี้เดี๋ยวต้องบอกทุกคนก่อนว่าผมยังไม่ลำน้องนะฮะผมจะยังไม่เลี้ยงน้องนะอันนี้ทุกคนอาจจะคิดว่าอ๋อพี่อูจะเลี้ยงนะครับคือไม่นะฮะเพราะว่าน้องอาจจะน่ารักผมอาจจะรักหมาจริงอยู่อันนั้นอีกกรณีนึงแต่อีกกรณีนึงคือน้องมาโดยที่เราไม่ได้รู้เรื่องมาก่อน
อ๋อก็คือ
ใช่
อยู่ดีๆมาฝากแบบนี้
ไม่ติดต่อเลยใช่ไหม
ใช่แล้วแบบมาฝากว่าผมซื้อด้วยประเด็นคือโกหกด้วยว่าผมซื้อมันไม่ถูกตรวจลายนิ้วมือได้ไม่ใช่หรอไม่งั้นมันจะเซ็นเอกสารกันได้ยังไงรัฐบาลอ่ะ
อ๋อเออ
ลายนิ้วมือไม่ใช่ลายมือหนังสือหรือเปล่า
ใช่ป่ะ ลายมือก็ตรวจได้ลายพิมพ์งั้นจะมีลายเซ็นมาทำไมใช่ปะล่ะงั้นใครก็ปลอมลายเซ็นได้สิ
จริงเหรอ อ๋อ
เออ
เราก็เลยจะเอาเนี้ยไปตรวจนะว่าใครคือเจ้าของนะครับแล้วก็
มี ของเล่นด้วย
มีพรม
มีของเล่นด้วย
ใช่ของเล่นอยู่ในเนี้ยอยู่ในบ้านนะครับ
เฮ้ยแสดงว่าเขาเป็นคนรักหมา
เออเขาแบบ
นะครับ
อืม
เอาไว้ให้
แต่ว่า
แล้ว
มันเล่น
เขาอาจจะแบบเลี้ยงไม่ไหวอะไรอย่างงี้เนาะช่วง
ใช่
ลำบากจริงๆอ่ะผมว่า
โควิด เออคงลำบากจริงๆอ่ะ
โอ้ยคือเราก็
ลำบากแล้วด้วยตอนเนี้ย
ไม่ใช่เราไม่ได้ลำบากอะไรหรอกแต่มันไม่ถูกไงมันแบบจะเอามาอย่างนี้มัน
<laughs> อย่างน้อยบอกกันแบบ
ถ้าเกิดมาอีกตัวหนึ่งทำไงอ่ะตัวเดียวมาอีกอ่ะมาอีกแล้วพี่อู๋พี่สั่งซื้อค่ะ
เออ
พี่นั่นแหละ
ที่นั่นแหละซื้อ
จะเปิดฟาร์มหมาขายแล้วนะรับมาขายไปรับมาขายไป โอ้ยหน้าพี่เมย์แล้วแม่งคิดถึงนิ้ว หน้าไปดิ คิ้วหนา เต็งเต็งนู่นเต็งนู่นเต็ง คนอะไรย้ำอีกทีหนึ่งเดี๋ยวคิ้วจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องคอมเมนต์ด่าพี่เมย์เดี๋ยวพี่เมย์ร้องไห้นะ น้องฟองน้องฟอง
เหมือนน้องฟองมาก
ไปหาน้องฟองดีกว่าปะเนี่ยอ้าวฟองอ่ะ
อ้าว
เนี่ยฟองเงี้ย
หนูเพิ่งตื่นเหรอคะ
ฟอ
หนูเพิ่งตื่น
งไปไหนคะลูกหนูไปมีลูกตอนไหนคะ หนูรู้หรือยังว่าหนูมีลูกป๊าป๊าคะหนูยังไม่ได้ไปมีแฟนเลยหนูจะมีลูกได้ไงคะ
โอ้ย
เอา พี่เมย์เหรอ เอาข้างในก่อนลูกว่ะฟองนั้นลูกหนูหรือเปล่าคะอุ้ยไม่กัดกันฟองอย่ากัดน้องฟอง
โอ้ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ฟองไม่ชอบเหรอลูกแต่ฟองรักป๊าป๊าไงคะ อะกุ้งกุ้งกุ้งอะกุ้งกุ้งกุ้งอุ้ย หนูไม่มีลูกตอนไหนกุ้งกุ้งกันอะกุ้งกุ้งขี้ตายังเยอะเลย
หนูจำไม่ได้เลย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อ่า
มันเคี้ยวมันวะ
เฮ้อเฮ้อ
ถามว่ามันน่ารักไหมมันก็น่ารักแหละแง่
เอ้ยชอบหูนางอ่ะ
แง่
ไอ้ไอ้
เฮ้ย ไม่โดนไม่โดนเกินก็ซ่าเกิน มันหงุดหงิดมันหงุดหงิดอ่ะไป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 มันอาจจะกัดเจ้าของตายก็ได้ไอ้ตัวนั้น
โอ้โห
ก็เลยมาฝาก เดี๋ยวเราจะทำการไปแจ้งความนะครับแล้วก็ตามหาบ้านของน้องจะรับไม่รับในอนาคตเนี่ย
อืม คิดดูก่อน
ว่ากันอีกที
ว่าลำบากว่ะไอ้เหี้ยทำไงดีวะ
แล้วหมาเยอะด้วยนะ
ไม่ใช่ลำบากหมายถึงไปแจ้งความไปตา
ใช่
อืม
มหามันลายมือมันได้เหรอหรือดูการ์ตูนเยอะไปวะ มันได้เหรอมันไม่ได้หรอหรือได้
มันอาจจะได้แต่ว่ามันอาจจะนานมาก
พี่ก๊อตมันชอบพี่ก๊อตว่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ว่ามันรักพี่ก๊อตว่ะมันมองพี่ก๊อตอย่างเดียวเลยอะ
เหรอ
ว่ามันอยากไซส์หนวดพี่อะ
ไม่
ว่ามันใช่ว่ะ
ไม่ ไม่
นี่ ทุกคนมาให้น้องกินข้าวน้องหิวมั้งอ่ะลูกนี่อ่ะนี่กินข้าวนี่อ่ะ
อุ้ยลื่น
เออกินข้าว
โอ้ยหิวมาก
โอ้โห
โอ้โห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 
แล้วดูดิมันผอมมากผอมแบบ
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้ที่เราต้องทำคือต้องขุนน้องให้ตรงนี้เนี่ยไม่ผอมก่อนนะครับเพราะว่าตรงนี้เห็นปะมันเว้า
มันเว้าไปเลยอ่ะ
เนี่ยมันเว้าไปเลยนะครับเดี๋ยวจะให้น้องกินวันละ3มื้อแล้วกันปกติหมาเล็กกินประมาณวันละ2 มื้อ
สองมื้อ
แต่เราจะให้3มื้อหรือรับเลี้ยงดีวะ
รับเลี้ยงเลย
น่ารัก บ้าบอ
เอาน้องฟองเหรอ
ผมมานั่งคิด แล้วว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้นะครับบางคนเขาอาจจะลำบากจริงๆคนที่มาทิ้งน้องไว้อะเขาอาจจะลำบากจริงๆแล้วเห็นว่าเราเนี่ยเป็นครอบครัวที่เลี้ยงหมาเยอะน่าจะดูแลน้องเขาได้ดีนะครับผมก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะเราจะรับน้องไว้ก่อน นะครับ
อยู่กันเป็นเพื่อนน้องฟองใช่ไหม
ไม่ใช่อยู่เป็นเพื่อนกังฟู
เฮ้ย
โอ้โห
เอากังฟูออกมาไหมถ้าสมมุติว่าเขาไปทิ้งให้กับคนที่ไม่มีความพร้อมในการเลี้ยงน้องอ่ะชีวิตน้องอาจจะลำบากได้ตั้งชื่อน้องว่าน้องอังปัง
เฮ้ย
น้องอังปัง
อังปัง
อังปังมาจากอังปังแมนคือเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ที่ผมชอบ เนาะแล้วเขาเป็นผู้ชายเขาจะได้โตมาแล้วแบบว่ามีความกล้าแบบมี
อ๋อ เขาจะได้แข็งแกร่ง
อังฮีโร่
อังปังแม่
แต่ว่าต้องบอกทุกคนก่อนว่าผมจะหาบ้านให้น้องคือเราจะไม่ได้อยู่กับน้องตลอด
หมาเต็มสตูเลย
อ่ะคนก็จะคอมเมนต์อีกทำไมพี่อูถึงไม่รับคือต้องบอกทุกคนก่อนว่าเราอ่ะต้องช่วยน้องหมาเยอะมากในอนาคตเราจะต้องออกไปช่วยตามแบบหมาที่ลำบากจริงๆด้วยอะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งเราช่วยมาเราก็ต้องหาบ้านให้น้องเรื่อยๆนะครับสำหรับคนที่พร้อมแต่ถ้าเกิดน้องอย่างที่บอกไปน้องไม่พร้อมไม่มีคนพร้อมที่จะเลี้ยงน้องเราก็จะเลี้ยงเองอ่ะให้พี่กังฟูดูซิ
กังฟูดูสิ
เนี่ยใช่น้องฟองไหมงับเดียวรู้เรื่องเลยนะ
ใช่ไหม
อุ้ยอุ้ย
ฟุตฟิตฟุตฟิตโอ้ยกลัวน้องกลัว
ขู่อะไร
โอ้ย
ขู่ใครรู้ขู่ใครรู้ดูตัวเขาด้วยลูก
ว้าย
ดูตัวเขาก่อนลูก
โอ้โห
ดูตัวเขาก่อน อู้น่ากลัวจังเลยน่ากลัวจังเลยโอ้ยอุ้ยน่ากลัว กังฟูกลัวที่สุดเลย
กูไม่สู้เลย
ดูตัวด้วยลูก
โอ้โห
สมาชิกใหม่ของครอบครัวให้เอ็นเย้ ประกาศหาบ้านนะครับติดต่อมาที่แฟนเพจอู๋จุน hiend ใครที่อยากรับน้องอังปังไปเลี้ยงดูแลน้องได้ดีติดต่อมาเลยไปแล้วครับไป
โอ้ยหูพับ
ระหว่างนี้เราก็จะเลี้ยงไว้กับแก๊งหมีเลยนะครับ
หูพับ
เลี้ยงไว้ในห้องกาฟูนั่นแหละ
รักกัน
มาได้มีเครื่องเล่นนะ
โอ้ยรักกัน รักกันแล้ว
เออ
ขอบ้างสิ
แต่เขาขู่ฟองเขาขู่กังฟูแต่เขาไม่ขู่เรานะ
ใช่
ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนั่นหนูกระเป๋าได้เหรอ
ใส่กระเป๋าเลย
โอ้ยอันนี้มันเป็นอันนี้มันเป็นชุดใส่น้องหมาเหรอ
พอดีเป๊ะเลยอ่ะ ไม่ใช่
ไม่ใช่
จริงเหรอ
ดูดิมันมีที่อันเนี้ยข้างใต้ด้วยอ่ะ
พอดีเลย